นี่ถูกแล้ว
ตามพี่บอยสุด น้องขอแสนแปดได้ไหมถ้าได้แล้วทาน
ต่อนะยังไง
คือสิหัวคักแท้
เขาอยากได้ยอด
พูดเลยหัวหรอก ไฟนี่เอง มุกเขียนกินนี่นี่สองสาม ฟิวจะกินแกงเห็ด
ฟิวได้กินเก่ง
เห็ดเนี่ย
สมปากกัดปากสักน้อยกัดปากสักน้อย ผู้บิว
มาม่ารสเผ็ด
โยโยโย เงือกกูบิวนี่ครับ
เผ็ดแห้งเนาะ
บิวแบบบิวแบบออกรถเด้
พริกกะเหรี่ยง
ได้หรอบอ เอาได้คลิป
เอา
นกกรงหัวจุกบ่
เอานกกรงมาจุกในจวน
เฮ้ยสวยมาก
สวยมากกินแบบ ตีได้
เบ้ยผ่านกล้อง เนี่ย
วิดีโอ จะสิมารับตาปิดปิด
เสียงนกกรงดูจวงเอาเลย เองพาเขาทำ พาเขาทำหน่อย
อันหนึ่ง
โอ้ยอยากนอนเหรอเจ้าก็เป็นไปทัวร์แล้ว
เร็วเขาง่วงนอนพาเขาเต้น
หนึ่งสองสาม เอาบอลเพลง
เอาเลย
เพลงบอยก็
เจ้าร้องเอา
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็น
เอากดเลย
ที่มายืนอยู่แล้วก็ทำไม แค่ยังไง
เพลงก็เสร็จ เอา
เสียงนกกรง
เปิดเพลงให้
เดี๋ยวหากันเด้อ
จะไปใส่เพลง
เจ้าหิตเหรอเด้เพลงเนี่ย
เอานี่เดี๋ยวได้แล้ว อย่าแป๊บ
ยี่ไฟก็ได้
พี่มันพอดีแล้วนั่น
อันหนึ่ง
อย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่ม
พอดเนี่ย เจ
โอ้ยแมนยีดี
เป็นห้าอีหลีเด้อ
นี่นี่มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเจนะ
โอเลี้ยงไหมนี่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณ
อุ้ย
สดดินี่
เด้
บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย
ริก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 
ริกจอกกรอกริกูริกูแจก เสียงนกกงหัวจุกมันริก จอกริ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 กจอกจอกริกกูริกกูจอก เห็นบ่ว่าถ้าห้องง่วงนอนเจ้าของกระหาว
โชว์เฮาให้ข่อยก่อน
อรดีขอกราบก้มประนมน้อมหัตถา ศรัทธาเป็นทั้งหลายมาห่วมกันในวันนี้ มีแรงใจมาให้มองเห็นแล้วสดชื่น ทุกวันคืนสิระไป ในใจน้องบ่หวั่นไหว